ทุกคนคะนี่คือมะพร้าวนะคะ การจะกินขนมหวานเนี่ยไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเดินหน้าปากซอยแล้วก็ไปซื้อได้นะคะ ไม่มีเซเว่นที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทำขนมเนี่ยเราจะต้องทำเองนะคะ ซึ่งเกิดมาฟ้าก็ไม่เคยทำมะพร้าวมาก่อน แต่ว่าฟ้าจะสาธิตให้ดูนะคะ วิธีการผ่ามะพร้าว มันก็ยากอยู่นะคะ ต้องทำให้แรง นี่เห็นรอยแตกแล้ว เห็นรอยแตกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกทีนึง อีกทีนึง ยังไม่แตก ยังไม่แตก โอเค ได้แล้ว